สวีทจัมโบ้ ตอที่ 2 เกิดดีโตไว 20 วันตัดให้วัวกินได้ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาดูหญ้าสวีทจัมโบ้นะครับ หลังจากที่เราตัดไปวัวกินแล้ว เรามาดูกันนะว่าตอที่ 2 ของหญ้าสวีทจัมโบ้เนี่ยนะครับ มันจะเกิดดีหรือไม่นะครับ ก็มีคนถามว่า หลังจากที่เราตัดไปแล้วนะครับ ตอนที่เราปลูกได้ 1 เดือน เราก็ตัดไปให้วัว หลังจากที่เราตัดแล้ว มันจะเกิดดีไหมนะครับ เรามาดูกันนะว่าตอที่ 2 ของหญ้าสวีทจัมโบ้ที่เราตัดไปให้วัวเนี่ย มันจะเกิดดียังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ซึ่งหญ้าสวีทจัมโบ้แปลงนี้นะครับ เราก็ได้มีการตัดให้วัวครั้งแรกในวันที่ 23 มกราคม 2565 นะครับ อันนี้คือตอแรกที่เราตัดให้วัวกินนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของตอหญ้านะครับ หลังจากที่เราตัดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะตอหญ้านะครับที่เราเหลือไว้ประมาณสัก 5 เซนนะครับ หลังจากที่เราตัดได้ 14 วันนะครับ ก็หญ้าก็โตไวมากเลยนะครับเนี่ย อันนี้คืออายุ 14 วัน เป็นตอที่2ครับ หลังจากที่ตัดได้ 14 วันเนี่ย นี่ครับ เกิดไวมากเลยครับ สูงประมาณ 20 เซนเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ หลังตัดได้ 21 วันนะครับ ต้นใหญ่ต้นสูงดีมากเลยนะครับเนี่ย ซึ่งสัปดาห์ที่3เนี่ยครับ เราก็สามารถตัดให้วัวกินได้แล้วนะครับเนี่ย เพราะว่าต้นสูงมากนี่ครับ วัดแล้วก็สูงได้อยู่ที่ประมาณ 70 เซนนี่นะครับ ซึ่งหญ้า 70 เซนนี้เราก็สามารถตัดให้วัวกินได้แล้วนะครับนี่ครับ อายุ 21 วันเนี่ยสูง 70 เซนนะครับ ลำต้นใหญ่อวบ แล้วก็ที่สำคัญคือ ใบใหญ่ใบอวบใบสวยดีมากเลยนะครับเนี่ยครับดูคือลักษณะของใบนะครับนี่ ใบใหญ่ดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ ซึ่งความสูงขนาดนี้นะครับ เราก็สามารถตัดไปให้วัวกินได้แล้วนะครับเนี่ย ดังนั้นตอที่2นะครับของสวีทจัมโบ้นะครับ ประมาณ 20 วันนะครับ เราก็สามารถตัดได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหญ้าที่โตไวนะครับ หลังจากที่เราตัดนะครับตอมันก็งอกไวแล้วก็โตไวดีมากเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับก็คือวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับ 2565 ก็อายุ 30 วันนี่นะครับเป็นครับ ต้นสวีทจัมโบ้อายุ 30 วัน นี่ ลำต้น ใหญ่อวบนะครับ แล้วก็ใบใหญ่ดีมากเลยนะครับ ซึ่งข้อดีของสวีทจัมโบ้คือว่ามันเป็นหญ้าที่โตไวแล้วก็ใบใหญ่นะครับ ซึ่งการที่มันมีใบใหญ่ก็ทำให้มันได้ปริมาณจำนวนมากนะครับเวลาที่เราตัดไปให้วัวนี่นะครับ เพราะว่าใบมันใหญ่มันก็จะได้ปริมาณหญ้าจำนวนมาก ซึ่งอันนี้เป็นการหว่านแบบถี่ๆนะครับ เราไม่ได้หว่านเป็นแถวนะครับ อันนี้คือหว่านเป็นแปลงแบบถี่ๆเลยนะครับ ดังนั้นลำต้นมันก็จะไม่ใหญ่ แต่ว่าใบมันจะใหญ่มากเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้คือใบของต้นสวีทจัมโบ้นะครับ อายุ 1 เดือน ความสูงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 1 เมตรนะครับ นี่คือความสูงโดยเฉลี่ยนะครับของหญ้าสวีทจัมโบ้นะครับ อายุ 1 เดือนสูงประมาณ 90 เซนถึง 1 เมตรนี่นะครับ นี่ครับนี่คือลักษณะของใบนะครับดังนั้นข้อดีของหญ้าสวีทจัมโบ้คือว่าเป็นหญ้าที่โตไวนะครับ ทั้งตอแรกที่เราปลูกกับตอที่ 2 หลังจากที่เราตัดแล้ว ก็เกิดดีโตไวนะครับนี่แน่นมากเลยนะครับ แสดงว่า ตอของมันนี้เกิดดีมากเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับหลังจากที่เรา ตัดได้ 1 เดือนครับวันนี้เราก็จะมาตัดหญ้าสวีทจัมโบ้ไปให้วัวกินนะครับ นี่คือลักษณะของต้นสวีทจัมโบ้นะครับนี่ต้นใหญ่แล้วก็อวบดีมากเลยนะครับ อันนี้คือลักษณะของใบนะครับนี่คือใบใหญ่ใบหนาดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาตัดหญ้าให้วัวนะครับนี่อันนี้คือใช้การเกี่ยวครับนี่ อันนี้คือหญ้าที่เราเกี่ยวไปให้วัวนะครับ นี่เป็นไงครับเกิดแน่นดีมากเลยเพราะว่าเราหว่านแบบทีๆนะครับการหว่านแบบทีๆก็ได้ผลดีเหมือนกันนะครับถ้าเรามีเม็ดพันธุ์เยอะๆมีที่ไม่มากเราก็หว่านแบบถี่ๆได้นะครับมันก็จะได้ต้นหญ้าแบบนี้ครับคือเกิดแบบถี่ๆไหมครับ นี่ต้นมันจะไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าใบมันจะใหญ่ไหมครับข้อเสียของมันก็คือว่าถ้าเอาไว้นานๆมันจะเป็นดอกครับนี่อันนี้คืออายุ2 เดือนนะครับ อันนี้เราไม่ได้ตัดในตอนแรกเราเหลือไว้นะครับ อายุ 2 เดือนมันจะเป็นลำต้นมันจะแข็งแล้วก็จะเป็นดอกนะครับอันนี้คือหลังจากที่เราตัดแล้วนะครับ นี่คือลักษณะของหญ้าสวีทจัมโบ้นะครับ เราก็จะไม่ให้วัวกินนี่ครับซึ่งวัวเนี่ยกินดีมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นหญ้าที่ใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่แล้วก็ลำต้นมันก็ไม่แข็งกินได้ทั้งลำต้นกินได้ทั้งใบเลยโดยที่เราไม่ต้องเอาไปทำอะไรนะครับก็คือเกี่ยวมาหรือตัดมา ก็เอามาให้วัวกินได้เลยวัวก็กินดีมากนะครับหลังจากที่เราตัดได้1 เดือนนะครับตอที่ 2มันนะครับอายุ 1 เดือนเราก็สามารถตัดให้วัวได้เลยนะครับเนี่ย อันนี้คือลักษณะของหญ้าสวีทจัมโบ้ตอที่ 2ที่เราตัดให้วัว วัวกินดีมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ